หรือไม่หน้าที่แรกของพลตำรวจโททักษิณชินวัตรคือการล้างหนี้ให้ประเทศเราที่ในขณะนั้นเศรษฐกิจไทยกำลังเผชิญหน้าวิกฤตต้มยำกุ้งที่มียอดหนี้พุ่งสูงถึง6แสนล้านบาทย้อนกลับไปในปี 2540 ประเทศไทยเกิดภาวะวิกฤตเศรษฐกิจครั้งใหญ่หรือที่ขนานนามกันว่าวิกฤตต้มยำกุ้งส่งผลให้เศรษฐกิจของประเทศไทยหยุดชะงักธุรกิจน้อยใหญ่ต้องถูกปิดตัวลงประชาชนตกงานกันเป็นว่าเล่นจนเกิดภาวะคนว่างงานเป็นจำนวนมากซึ่งใครที่เคยอยู่ในยุคสมัยนั้นย่อมรับรู้ถึงความยากลำบากได้เป็นอย่างดีผลพวงที่เกิดขึ้นทำให้ประเทศไทยเข้าใกล้สภาวะล้มละลายรัฐบาลในตอนนั้นจำเป็นต้องกู้เงินจากสถาบันการเงินระหว่างประเทศหรือ IMF กว่า6แสนล้านบาทเพื่อประคองเศรษฐกิจให้เดินหน้าได้ต่อไปแต่การแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าด้วยการกู้เงินจำนวนมหาศาลขนาดนี้ส่งผลให้เกียรติภูมิของประเทศไทยถูกลดทอนลงจากชาวต่างชาติจนไม่กล้ามาร่วมลงทุนด้วยเมื่อพลตำรวจโททักษิณชินวัตรเข้าดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีสิ่งแรกที่รัฐบาลทักษิณต้องเร่งดำเนินการหาทางออกให้กับประเทศนั่นคือการใช้หนี้ IMF ด้วยการจัดระบบทางการเงินโดยแยกหนี้ดีออกจากหนี้เสียเพื่อขับเคลื่อนเศรษฐกิจไปให้ได้หลักการในการดำเนินการคือการใช้มาตรการทางเศรษฐกิจรอบด้านลดรายจ่ายสร้างรายได้ขยายโอกาสมุ่งเน้นการกระตุ้นเศรษฐกิจตั้งแต่ระดับพื้นฐานไปจนถึงระดับสูงในที่สุดก็สามารถชำระหนี้ IMF ได้ในปี 2546 ก่อนครบกำหนดชำระถึง 2 ปีทำให้ประเทศไทยพ้นสภาวะใกล้ล้มละลายเศรษฐกิจไทยกลับมาเดินหน้าอีกครั้งขอให้พี่น้องประชาชนมั่นใจและภูมิใจในความเป็นไทยเพราะวันนี้เราไม่มีพันธะใดอีกต่อไปแล้ววันที่ 1 สิงหาคม 2546 วินาทีแห่งประวัติศาสตร์ถูกจารึกผ่านหน้าหนังสือพิมพ์ข่าวสดพาดหัวข่าวว่าทักษิณลั่นเป็นไทยพ้นอก IMF โดยมีรายละเอียดเนื้อหาในวันนั้นระบุไว้ว่าเมื่อคืนวันที่ 31 กรกฎาคมช่วงเวลา 20:30 น.พลตำรวจโททักษิณชินวัตรนายกรัฐมนตรีแถลงผ่านโทรทัศน์รวมเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยณตึกนารีสโมสรถึงการประกาศปลดหนี้ประเทศไทยจากกองทุน IMF วันนี้เป็นวันที่ธนาคารแห่งประเทศไทยชำระหนี้ IMF ก้อนสุดท้ายกว่า 60,000 ล้านบาทในวันนั้นพลตำรวจโททักษิณชินวัตรได้กล่าวว่าวิกฤตการณ์เศรษฐกิจที่เกิดขึ้นกับประเทศไทยไม่ใช่ความผิดของรัฐบาลใดรัฐบาลหนึ่งแต่เป็นความสับสนที่ไม่ได้ติดตามสถานการณ์ข่าวสารข้อมูลเข้าร่วมโครงการ IMF หลังจากนี้เป็นต้นไปรัฐบาลชุดนี้จะเข้ามาแก้ไขปัญหาในด้านต่างๆเพื่อสร้างความมั่นใจความมั่นคงให้กับพี่น้องชาวไทยเชื่อมั่นได้อีกครั้งว่าเศรษฐกิจเราจะกลับมาเจริญรุ่งเรืองอีกครั้งแน่นอน